สวัสดีครับพบกับช่อง fvythings Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มหุ่นนะครับ มาเลหลังนะครับ เว้นที่แล้วผมไม่ได้ทำนะครับ ก็ถ้าใครอยากจบเลยก็โอ้โห สามพันกว่าบาทครับ ใครไหวไปก่อนเลยครับ ผมไม่ไหวครับ มามาสุ่มกันเลยครับ สุ่มกันนะครับ สุ่มก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูวัตถุดิบนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างครับ เรามันใจใจอยู่แล้วครับ มา สุ่มไปก่อนครับ เอ้ย A บวกนะครับ มาให้แต่หมาป่านะครับ ไม่ใช่หมาป่าดิ ไอตัวตัวนี้นะครับ ลูกหมีนะครับ ลูกหมีกับหมาป่า หมาจิ้งจอก โอ้ มาแต่ A นะครับ เพนกวินมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เออเพนกวินนะครับ เพนกวินฤดูหนาวนะครับ เพนกวินมาสองนะครับ แต่เป็นแพ็คตัว A นะครับ โอ้โห ผมมีสี่หมื่นนะครับ จะจะไหวไหมครับเนี่ย ลองไปดูสิ ว่าได้อะไรแล้วบ้างนะครับ ได้ A บวกสองอันนะครับ แล้วก็ต้องใช้หมาป่าเงาหมาป่านะครับ แปดสิบสี่โอ้โห แต่ A บวก A ตัวนั้นอะได้แค่สองเพนกวินเนาะ ไอสโนอะ ตุ๊กตาหิมโอ้ได้เงาแล้ว เอ้า เมื่อกี้ขึ้นเงา เฉย เงาฮัตกี้มาอีกแล้วครับ ได้สามอันแล้วครับ เออผมจะบอกว่าตัวแรกนะผมได้จากเออเมื่อกี้ได้ A บวก ตุ๊กตาหิมะ ผมได้ A บวก เงาสุนัขนะครับ จากไอ้นี่นะครับ เออเดี๋ยวเปลี่ยนตัวกันนะครับ เผื่อดวงมันจะขึ้นนะครับ ผมชอบพี่บาวนะครับ มาพี่บาวช่วยด้วยนะครับ เอ้าผิด ตรงนี้สิ อะเตอ พี่บาวไม่ช่วยผมเลยเหรอครับ มาหน่อยเถอะ A บวกนะครับผม มาเงาฮัตกี้มาแล้ว เออไอตัวเงาฮัตกี้ผมได้มาจากแพ็คฟรีนะครับ เงาฮัตกี้มาอีกแล้วครับ ครบไปยังวะ ผม เปิดมาก็ได้เลยเงาฮัตกี้แพ็คฟรีนะครับ ก็โชคดี ผมก็รู้สึกว่าเว้นนี่แหละ เออได้ตุ๊กตาหิมะ A บวกนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเว้นนี้นะมันเหมาะกับผมนะครับ เฮ้ย A บวกสอง ฉีเงาฮักกี้นะครับ เงาฮักกี้น่าจะครบแล้วนะครับ ได้ห้าอันนะครับ เพราะว่ามันใช้แค่ห้าอันเท่านั้นนะครับ เอ้ย มาอีกแล้ว ตอนนี้ผมอยากได้ไอตัวตุ๊กตาหิมะนะครับ ที่เป็น A บวกนะครับ อย่างอื่นนี่ผมน่าคิดว่าน่าจะเกินนะ เกินเบอร์ไปแล้วครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ อ่า เห็นไหมได้อันนี้ได้เงาไอ A บวกตุ๊กตาเหลืออีกสี่อันนะครับ ได้หกแล้วนะครับ มาเดี๋ยวไปสุ่มใหม่ครับ ที่ผมเงียบไปไม่ใช่อะไรนะครับ กำลังช็อกอยู่นะครับ เพราะว่าตุ๊กตาหิมะ A บวกไม่มาให้ผมเลยนะครับ มาให้หน่อยเถอะ ขาดอีกสี่อันเอง เฮ้ย เชดมาสอง เหลืออีกสองนะครับ ฮอสกี้ เพชรผมก็จะหมดแล้วนะครับ จากสี่หมื่นนะครับ จะขูดรีดกันให้หมดกันเลยหรือ หมาพอแล้วครับ ผมได้มาเยอะแล้วครับ ผมอยากได้ตุ๊กตาหิมะครับ A บวก เหลืออีกหนึ่งนะครับ ใช่ไหม ขาดอีกหนึ่งนะครับ หมาได้สิบตัวนะครับ ตุ๊กตาหิมะเหลือหนึ่งนะครับ จะหาเพชรจากไหนแล้วทีเนี้ย ได้แล้วนะครับ ผมไปหาเพชรมาเพิ่มแล้วนะครับ มา ขอหน่อยเถอะ มาไหม ไม่มานะครับ มาไหมอีได้ A บวกนะครับ ตุ๊กตาหิมะนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วนะครับ นะครับ ครบพอดีนะครับ ตุ๊กตาหิมะนะครับ รับไปเลยนะครับ อันนี้ใช้ห้าใบนะครับ วัตถุดิบของหุ่นนะครับ แล้วก็ฮักกี้ของหุ่นเนี่ยใช้แค่ใบเดียวนะครับ แล้วก็รับ อีโว หุ่นเลยนะครับ ถือว่าปิดเว้นนะครับ แต่ว่าเราต้องไปซื้อแสงแห่งตำนานนะครับ เพื่อจะมาทำตำนานนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ตัวละครอื่นนะครับ ก็มาลองสุ่มกันดูนะครับ ผมอยากได้หุ่นนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำนะเว้นที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ซื้อแสงแห่งตำนานหุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมารับตัวตำนานไปรับดูเลี้ยงดูกันนะครับเดี๋ยวมาดู skill นะครับ ว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะรับไปเลี้ยงนะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หิมะนะครับ ในระยะ ห้า ช่องนะครับ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันการย้ายโดยนักอัญเชิญนะครับ เอฟเฟกต์หิมะเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ ขโมยตังค์นะครับ แล้วก็ ห้ามก่อสร้างนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นสุ่มขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เท่ากับสองเท่าผ่าน เท่ากับค่าผ่านทางที่แพงที่สุดในแถว แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ไม่สามารถก่อสร้างนะครับ ก็คือใช้ debuff ห้ามก่อสร้างนะครับ ก็คือถ้าเราโดนไปก็ไม่สามารถก่อสร้างได้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ป้องกันการย้ายนักอัญเชิญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ จะเป็น เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดโอลิมปิกนะครับ สี่ช่องหน้าหลังนะครับ แล้วก็ มาตกในบ้านของฉันกักขังฟองสบู่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเริ่ม turn เคลื่อนย้ายแม่เหล็กนะครับ มามารับไปเลยนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้อัพเรียบร้อยนะครับ ผมอัพเพลินไปหน่อยครับ เต็มเลย ผมว่าจะอัพแค่ยี่สิบเก้านะครับ ได้ buff มาเฉยเลยนะครับ แล้วผมก็ซื้อ ตัวคอตูมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มา โอ้โห มาผมชอบคอร์สไอ้นี่มากเลยนะครับคริสต์มาสนะครับ ผมก็เลยเอาคริสต์มาสตอนแรกว่าจะเอาคอร์สสามนะครับ แต่ว่าคอร์สสามก็แต่งตัวเหมือนเดิมนะครับ ผมอยากได้แบบแบบ โอ้โห อย่างสวยอะครับ ติดตั้ง costume สำเร็จนะครับ ชอบอย่างเลยครับ เอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ชอบตรงที่มันเสียเงินนี่แหละครับ เสียโคตรเยอะ มาแล้วก็มาดูเอ่อตัว ไอ้จี้ลิงนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวจี้ลิงเนี่ยผมซื้อมาแล้วนะครับ เป็นหมวกท้องฟ้านะครับ หมวก sky นะครับ ควบคุมเต๋านะครับ แล้วก็ป้องกันการย้ายแค่ครั้งเดียวนะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เอ่อทอยเต๋านะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มด้านหลังแล้วก็ เอ่อไปภายในระยะที่ทอยนะครับ ก็เป็นเกาะนั่นแหละครับ ครับ ก็คลิปก็มีประมาณนี้แหละครับ ความเสียหายของผมก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าครับ แล้วก็เงินอีกประมาณ พันกว่าๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ